อ๋อ เงียบเลยพี่นะ ตอนแรกมันมามันดังดังเยอะใช่ไหมพี่
โหดังลั่นเลยพี่แค่สตาร์ทนี่ก็ลั่นแล้ว
เพราะตอนก่อนก่อนไปตั้งอ่ะมันไม่ดัง
ใช่ก่อนไปตั้งไม่ดัง
พอ พอตั้งเสร็จแดงดัง
ใช่ ดังเลยโอ้โห
ไม่เป็นไรเรา
กล้าขับเลยพี่
เราดูแลให้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ CVT Shop นะครับ ก็วันนี้มี XMAX เข้าหนึ่งคันนะครับ สีสวยมากคันนี้ คือ ขับมาไกลเลยคันนี้ก็ ปัญหาคือวาล์วมันดังนะครับ ลูกค้าบอกว่าไปตั้งวาล์วที่อื่นมาแล้ว ก่อนตั้งมันไม่ดัง พอไปตั้งแล้วมันดังครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูให้นะครับ พอตอนนี้ก็รอเครื่องเย็นอยู่นะ เพิ่งมาถึงเลย ก็เดี๋ยวรอเครื่องเย็นหน่อยนะครับผม นี่นี่อันนี้ เนี่ยฝากถึง คนที่จะทำท่อกรองเลสนะครับ แนะนำว่าให้ทำเป็นแบบนี้เลยคือ เราใช้ตัวเนี้ย เพราะว่าเราเราต้องเอาปากเนี้ยสวมเข้าของเดิมนะ เนี่ยอันเนี้ยเหมือนเหมือนเขาจะมีขายเป็นแบบ เหมือนเป็นโอลิงตัวใหญ่ๆอ่ะ เสียบท่อเข้าไปแล้วแล้วมันจะแน่นเลย เนี่ย แน่นเลย อันนี้คือดีดีกว่าเอาซิลิโคนมาทา เพราะว่าแล้วมันดูเรียบร้อยกว่าด้วยนะครับ ประมาณนี้ฝากด้วย โอเคเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคพี่ ได้พี่ได้พี่ อันนี้ก็คือ มันวาล์ว ไอ ดี มันห่างเยอะนะครับ ปกติมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกถึงศูนย์จุดหนึ่งสองนะครับ อันนี้วัดได้มันห่าง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เลยครับ ก็เลยดัง นี่เราลองฟังเสียง อ่าพี่กุญแจนะพี่ โอเค อ่า เงียบเลยพี่นะ ตอนแรกมันมามันดังดังเยอะใช่ไหมพี่
โหดังลั่นเลยพี่แค่สตาร์ทนี่ก็ลั่นแล้ว
เพราะตอนก่อนก่อนไปตั้งอ่ะมันไม่ดัง
ใช่ก่อนไปตั้งไม่ดัง
พอ พอตั้งเสร็จแดงดัง
ใช่ ดังเลย
ไม่เป็นไรเรา
ไม่กล้าขับเลยพี่
เราดูแลให้
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้ว ก็ร้าน CVT Shop นะครับฝากด้วยก็ร้านอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับ ก็รับ service อ่าบิ๊กไบค์อ่า Big Scooter นะครับ รถบ้านก็ทำนะครับตอนนี้ บอกเลย ร้อนร้อนมากร้อนมาก นี่ครับโอเคตอนนี้อันนี้สีสวยมากเลย สีสวย สีทำที่ไหนนะพี่สีอันนี้
อันนี้สีเจ้าของเก่าก็ทำมาให้ครับ
อ๋อเจ้าของเก่าทำมาให้
รุ่นพี่รุ่นพี่ก็ทำมาให้ครับ
อ๋อ สีสวยมาก
แล้วสีติดมากับรถเลย
นะ ชมพูเหลือบ เหลือบทอง ให้เหลือบทองทองหน่อยนะ